มเอแถวแรกลูกพ่อจัดไปสวยๆสวยงามพี่พี่ combo ไป ไหลไปยาวๆอู้ไอ้ทองมารู้เรื่องรู้เรื่องอีกครับเงินรางวัลก้อนโตไปพี่ดอกนี้594,000 super mega
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
สวัสดีครับวันนี้เราจะเล่นเกมสาวถ้ำกันนะพี่ๆนะกับงบ 1,000 นะจ๊ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้จะแตกมาสักแค่ไหนนะครับผมจัดไปสวยๆเลยพี่ๆมาจ้าดอกนี้ ลงกันเพิ่ม ไม่ลงนะพี่ๆนะ ไปจ้า และไม่แตก ไม่แตกเจอเบ็ดละ50นะเนี่ย โอ้โหเงียบกริบ มาจ้า10มาดอกนี้สวย แล้วลงกันต่อรู้เรื่องพี่จัดไปดิ combo ไป โอ้ยดอกนี้มาแล้วลงกันต่อโอ้โหสวยเคมาแถวแรกลูกพ่อโอ้โหเป็นไอเขียวมาแทนเคก็แตกนะพี่นะไอทองต้องมาแล้วล่ะจังหวะเนี้ยขอแถวแรกหน่อยไอทองมาหน่อยเว้ยแต่หนักโอ้โหไม่มาพี่แต่เงินรางวัลก้อนโตไปก่อนนะครับผมดอกนี้ 8,400 super mega ของแท้ไปครับ bet 200ไปเลยไม่พูดพร่ำทำเพลง ไปจ้า โอ้โห สวยงาม ลงต่อรู้เรื่อง เอาจ้า รู้เรื่องจะดอกนี้ ไปจ้าสวยงามจ้าแล้ว combo ต่อไหมมากันต่อพี่ๆ10แถว2มาแล้วไม่ต้องรีรอโอ้โหสวยงามจ้า และไม่แตกต่อด้วยโอ้โห มาแค่2,200ถือว่าดีอยู่นะพี่นะ ไปจ้า มา ไปครับ เกือบ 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 มาสวย รู้เรื่อง combo ไป ลงกันเพิ่มสิจ้าโอ้โหสวยมาแบบนี้ไอ้น้ำเงินมาหน่อยลูกพ่อสวยงามจะเต็มจอไปดอกนี้เกือบเต็มจอนะพี่นะโอ้โหไหลยาวๆเลยพี่ 83,000 super mega ของแท้แน่นอนไม่ต้องสืบ เอาเรื่องจัด ไปครับลุยกันต่อไม่รอแล้วนะ มาจ้า เอาเรื่องอ่ะ ไปครับเดี๋ยว400ไป โอ้โหเงียบ โอ้โหตอนนี้บวกมา 95,000นะพี่นะถือว่าของแท้ ไปจ้า มาจ้าดอกนี้ คอมโบต่อสวยแล้วลงกันต่อไหมลงกันต่ออยู่นี่คิวมาแถวแรกหน่อยลูกก็ไม่มาอีก ไปจ้า ไปครับ ดอกนี้มาสวยงาม มากันต่อมากันต่อมากันต่อสวยจ้า ลงมาเริ่ม สวยงามดอกนี้ ไปจ้าแล้วคำบอกต่อไหมไม่มาพี่โอ้โห ตอนนี้บอกมา100,000แล้วนะไปจ้ารอลุ้นรอลุ้นเลย รอลุ้นเลยจะแตกเท่าไหร่วันนี้ เกือบ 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 โอ้โห ไม่แตกอุ้ยมาแล้วไอ้เขียวมาดอกนี้ก่อนเลยแต่โอ้โหไปกันต่อ10มาดอกนี้สวยงาม โอ้โห 2,000 แล้วไปเบ็ดละพันกันเลยนะพี่นะ มาใจเขียวมารู้เรื่องเจมาแถวสองลูกพ่อไม่มาโอ้โห ไปเว้ยแตกหน่อยเว้ยเฮ้ยแตกมันหน่อยเว้ยเฮ้ย เป็นละพันเลยนะเฮ้ย มาหน่อยสวยงามจะดอกนี้เจแถวแรกลูกพ่อ สวยงามเอแถวแรกลูกพ่อจัดไปสวยๆสวยงามพี่กำบอไป ไหลไปยาวๆอู้ไอ้ทองมารู้เรื่อง รู้เรื่องอีกครับเงินรางวัลก้อนโตไปพี่ดอกนี้ 594,000 super mega ของแท้แน่นอนอ่ะโอ้โหเอาเป็นว่าวันนี้ก็ร้านที่ 696,000แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ